นี่นะครับวันนี้ รีวิวหัวหมูนะครับ189 บาทนะครับ กลุ่มชนแดนบ้านเราครับ นี่ครับ สดๆเลยครับ ขออนุญาตเอาไปล้างก่อนนะครับ นี่ เราจองหูนะครับ ของโปรดผมนะครับหูนะครับหูหมูนะครับ ปกติไม่ค่อยได้กินนะครับหูหมูหมอนะ หมอจะกินหูหมู มีตัวเลขด้วย เลขอะไร
30305งวดหน้าอุ้ยดูดิเนื้อได้เยอะมากอะ ดูเนื้อดิ โอ้เนื้อได้เยอะมาก คุ้มนะ เนาะ ดูดิ
ไม่ถึง500อ่ะ
ไอเขาไปซื้อหมูซีพีมาดู500ได้กี่บาท500ได้นิดเดียวเองเนาะ
คราวหลังเราก็สั่งเจ้านี้เนี่ย
เออเนี่ยแล้วก็
นั่งแทะกันเข้าไป
เอาเนื้อมาแยกเอา
หมาเหมออิ่มกันทั้งบ้าน
ค่อยพลิกเอา
หมูอาบน้ำลงไปนะจ๊ะ
พอเนื้อมันอยู่ในนั้น
หมูเล่นน้ำ หมูเล่นน้ำหมูอุดอุด
เพราะหูมันลวกเอาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็สุก เราเน้นเอาเนื้อมันไปต้มอ่ะ
เดี๋ยวเราค่อยตัดหูหมู เดี๋ยวเราค่อยตัดหูหมูมาไว้ข้างๆ
ให้
หรือตัดเลยดี
เดี๋ยวค่อยตัดเดี๋ยวมันไม่สวย
จะบัดสวยอะไร ถ้าอยู่ดีๆหมูมันลืมตาขึ้นมาทำไงเนี่ย ลืมตาขึ้นมา ทำไงเนี่ย นี่ครับหมูของเราวันนี้ หูหมูนะครับ หูหมูหูหมูหมอ หูหมูหมอหาย
เดี๋ยวหม้อคว่ำ
เอาตรงไหน
จับจับจับ จับหม้อไว้ จะปิ้นมันเอาเนื้อ
เอาเนื้อข้างล่าง
แต่เราต้องพลิกมันก่อน
นะแหย่เข้าไปเนี่ยรูจมูกมันนะเออ
เอ๊ะ เอ๊ะ จับหม้อดิจับหม้อยังไง
หม้อเอียง แล้วก็ปาดออกไปปลายก่อนถ้ามันยังไม่สุกกิน แบบบางๆไปก่อน เออ นั่นแหละ ต้มไปเรื่อยๆ
สุกอย่างเงี้ย ไม่ใช่มันแดงอยู่เหรอ
เออไม่เป็นไรหรอกกินได้สุกๆดิบๆอร่อยต่างหาก เอาละ อร่อยจัง ถ่ายคนได้ไหม
ไม่เอา โอ้สภาพเย็นอย่างนี้
แล้วก็ถ่ายน้ำจิ้มอร่อยอร่อยแซ่บๆ
น้ำจิ้มอยู่ในนั้นอ่ะ อะไรแบบนี้ เดี๋ยวเขาคัดข้าวไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามากินจะได้ไม่ต้องมีข้าว
แซ่บๆครับพี่น้อง มาครับมาครับแซ่บๆครับ นี่เลย เอาแบบติดเนื้อบ้าง ป้าบ โฟกัสหน่อยสิกล้องเออ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ต้อมแต้ม ชนแดน เพจชนแดนและเพจชนแดนบ้านเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมเข้าไปอุดหนุนร้านนี้ด้วยนะครับ คุ้มมากครับ ลา